การล้างแอร์หรือเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน แบบง่ายๆด้วยตนเอง แอร์หรือเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน เมื่อใช้เป็นเวลานาน ฝุ่นละอองย่อมเกาะ ทำให้เกิดความสกปรก การอุดตันแผงระบายความร้อน ทำให้ฝุ่นละอองปลิวเข้าภายในห้องนอน เข้าจมูกของเรา เกิดอาการแพ้ฝุ่นละอองได้ และทำให้เปลืองค่าไฟฟ้า ดังนั้นจึงจำเป็นต้องล้างอย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้ง ส่วนที่เรา จะล้างด้วยตนเองแบบง่ายๆ ไม่ต้องพึ่งพาช่างแอร์ มี2ส่วน คือคอยเย็น กับคอยร้อน คอยเย็นคือตัวที่อยู่ภายในอาคาร หรือในห้องนอนของเรา คอยร้อนคือตัวที่อยู่ภายนอกอาคารก่อนสำหรับใช้ล้างที่เราต้องเตรียมคือ 1. เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง จะใช้แบบล้างรถยนต์ก็ได้ 2. เครื่องโบลเวอร์หรือเครื่องเป่าลม 3. กะละมังรองน้ำ 4. ผ้าใบพลาสติกและคลิปหนีบ 5. ไขควงชนิดต่างๆสำหรับไขน็อต ขั้นตอนการล้าง 1. ก่อนอื่นให้สับสวิตช์หรือเบรกเกอร์หรือปิดแอร์ก่อน
มันข้างนอกเลยนะครับ
เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด
มันเปิดแผงไฟหรือเปล่าตัวนี้มันเป็นแบบนี้
2. ในส่วนของคอยเย็น
ก็ถอดเลย
ให้แกะฝาครอบ
มันเปิดแผง
ฟิลเตอร์ หรือตัวกรองฝุ่นละอองออก
มันเปิดมันก็ลองดูอ่ะ
ตรวจสอบให้ดีว่ามีน็อตกี่ตัว อะไรตัวไหนอยู่ตรงไหน ถ้าจะให้ดีก็ให้จดไว้ในสมุด
ล้างเลยดิ เอาออกดี เอ๋ว่ามันติดอะไร มันอยู่ที่บดูออกมา น็อตอยู่ในนี่สองตัว ต้องขาอะไร เขาว่าไม่ต้องเขาเลย
3. เอาผ้าใบพลาสติก หุ้มตัวคอยล์เย็น เพื่อให้น้ำไหลลงกะละมัง โดยเอากะละมังรองน้ำด้านล่าง
นี่กันลองกันน้ำ
ร้อนไหม
ต้นไม้วงจรไม่เป็นไร
ตัดไฟออกแล้ว ตัวนี้พี่จะทำนี่
เออ
บ่เลย
เขาอยู่ใต้หนีได้เขาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวมันมีจริง มันจริง
ให้เอาผ้าใบพลาสติกส่วนหนึ่ง
อ๋อ หุ้มไม่ให้ถูก
หุ้มแผงวงจรไฟฟ้า
แผงวงจรใช่ไหม
ของคอยล์เย็นให้สนิท เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไป
ไม่ให้น้ำถูกแผงวงจร
ทำความเสียหายให้กับวงจรไฟฟ้า
พยายามให้น้ำไหลลงกระมังนะ
กาจานอ่ะกาจานอ่ะ
อะไรนะครับ
กาจานตัวนี้ตัวเล็กอ่ะ
ตัวนี้ตัวเล็ก
เออ
เอาที่ในกล่องอาจารย์น่ะ
ในกล่องอาจารย์มีกล่องทั้งหมด
เอามาทั้งหมดเลยก็ได้
ทำให้น้ำลงไหลกระมัง
แต่ที่เนี่ยเราต้องมีกระมังตัวหนึ่งเพราะว่าของเขารั่ว
เสร็จแล้วนำเครื่อง ฉีดน้ำแรงดันสูง ต่อ สายเข้ากับก๊อกน้ำ เปิดน้ำ ฉีดน้ำทำความสะอาดแผงระบายความร้อน
เนี่ยเป็นไฟกันเนี่ย
ให้ฉีดลงตรงๆ ตามร่องแผงระบายความร้อน ห้ามฉีดเฉียง หรือทะแยงมุมต่างๆ เพราะจะทำให้แผงระบายความร้อนบุบหรือเสียหายได้ ฉีดจนฝุ่นละอองหมด และขาวสะอาด
ล้างจนฝุ่นหมดเลยเหรอ
ภาพหมดนะครับ
จนคราบหมดนะ
เอากลับไว้ภาพมาหมดที่สุด
คราบฝุ่นนะ
ครับ เครื่องก่อนพี่
เสร็จแล้วให้ใช้เครื่องเป่าลมเป่าให้แห้ง เอาผ้ายางและกะละมังน้ำออกเททิ้ง
นี่ก็ไหนไหน อะไรกี่โมง
กรณี ถ้าสายยาง
อันนี้ไดโว่เหรอ
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงสั้น
ไดโว่
ก็ให้รองน้ำใส่กะละมังประมาณครึ่งหนึ่ง
ได รถเป่าไดโว่
แล้วใส่สายฉีด ดูดน้ำจากกะละมังก็ได้
ได้เป่ากี่ธรรมดา ไม่ถอดถ่าน ไม่ถอดถ่านเปล่า ได้ถอดถ่านไหม ไม่ถอดถ่านหรือเปล่า
เอารวม
ล้างส่วนอื่นๆ เช่นฟิลเตอร์ ฝาครอบ และตัวควบคุมทิศทางลม ทำความสะอาดพัดลม
เอาฝาปิด
แผงควบคุมไฟฟ้า ประกอบเข้าตามเดิม
ผู้ใดจะตอนไหน ใดจะตอน ประกอบนะ
เรียบร้อย
4. ในส่วนของคอยล์ร้อน ซึ่งอยู่นอกอาคาร จะทำความสะอาดง่ายกว่า เอาไขควง ไขฝาครอบออก ถอดพัดลมระบายแผงความร้อน ถ้าจะให้ดี ก็เอาผ้าใบพลาสติกคลุมส่วนที่เป็นแผงควบคุมวงจรไฟฟ้าหรือคอมเพรสเซอร์ ไว้ด้วยก็ได้
ทีนี้เราก็จะฉีดเข้าตรงนี้อย่างเดียว ฉีดเข้าตรงนี้ น้ำต้องฉีดแค่นั้นแหละครับข้างนอกไม่ต้องอะไรรองนะ นี่ง่าย ถ้าช่างมันมีพวกไม่เปิดเลย ใส่เลยก็มี ฉีดแล้วด้านหลังก็ดูอันนี้เราก็ฉีดแทงเข้ามา ฉีด พยายาม ตัวลงมาก็แหวกไว้ เอาลงไป ห้ามฉีดทะแยงนะพอฉีดแยงปุ๊บที่มันล้ม
ดีนะ
เดี๋ยวรอกำลังน้ำวันนี้จะมีการกันน้ำอยู่ในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งนะครับ ได้อยู่แล้ว
เอาเครื่องฉีดน้ำฉีดล้างแผงระบายความร้อน จนสะอาดปราศจากฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกอื่นๆทำนองเดียวกับคอยล์เย็น
ได้เข้าใจแล้ว
หากอยู่ติดกำแพงก็เอาผ้ายางคลุมกำแพงไว้ก็ได้
มันบ่เผื่อจะเกลือดอกอาจารย์ เอาโบอะไรเป่ารถ เดี๋ยวมันมีช่องระบายกันเอาลมเป่าก็ได้ลมเป่าอะ ลมเป่าเอา ลากไปหลังกำแพงเขาน่ะ ดูที่เขาหลังเกี้ยงนะ เกี่ยวหมดแล้วอาจารย์ ลากแรงแพงเขาเดี๋ยวเอาโบเป่ารถ
เสร็จแล้วเอาเครื่องเป่าลมเป่าจนแห้ง
โอ้เย็นแค่นี้เย็นหน่อยอะไรเนาะ น่าเย็นกว่าเดิมนะ
ใส่นี่ใส่นี่หรอ
ปิดฝาครอบ
ขามันยกขึ้นก่อนแล้วก็ปล่อยนะ อุ้ยสวยแล้ว อันนี้ใส่ไปก่อนตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วฝาบนมันอะไรเนี่ย เราต้องรับฝาบนข้างบนเดี๋ยวค่อยใส่กัน
โอ้โหความหมุนเนี่ย
โอเคครับ ใส่ไม่ได้เลย คนนอนตรงนี้ก็จะเหนื่อย นี่ตัวยาว
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น การล้างแอร์หรือเครื่องปรับอากาศภายในบ้านด้วยตนเอง